ที่ได้ไปทำวิจัยได้มีสองท่านนะครับ ท่านแรกคือท่านศาสตราจารย์ดรผดุงศักดิ์รัตนเดโชครับ ท่านอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับ ท่านอาจารย์ผดุงศักดิ์ก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวะแล้วก็ได้รับรางวัลวิจัยจากสภาวิจัยแห่งชาติมามากกว่า ยี่สิบ รายการ นะครับ มีผลงานที่จดสิทธิบัตร สิบสอง รายการ แล้วก็ได้รับ รางวัลสิ่งประดิษฐ์ระดับนานาชาติที่ประเทศเกาหลีนะครับ ได้ของที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สี่ เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน แล้วก็ หนึ่ง เหรียญทองแดง จริงๆยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากนะครับ บรรยายไม่หมด เพราะฉะนั้นก็ <laughs> วันนี้ท่านก็มานะฮะจะพูดถึงเรื่องของ เอ่อการทำวิจัยให้ได้รับรางวัลระดับนานาชาติ วิทยากรอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบรรยงรุ่งเรืองด้วยบุญนะครับ ท่านอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ท่านเป็นผู้อำนวยการโครงการบัณฑิตศึกษาภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวะของเรานี่เอง แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Integrated Product Design Mechanics of Machines แล้วก็ Biomechanics นะครับ อาจารย์บรรยงก็ได้รางวัล ในระดับนานาชาติมาเยอะเหมือนกันนะครับ รางวัลที่ท่านอาจารย์ได้ก็จะมีรางวัลจากสภาวิจัยแห่งชาตินะครับ รางวัลชนะเลิศสุดยอดแบรนด์เจน สอง ปีซ้อนนะครับ อันนี้เข้าใจว่าเป็นที่ปรึกษานะครับ แล้วก็รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง True Innovation Award ปี ห้าห้า รางวัลสิ่งประดิษฐ์นานาชาติที่เกาหลีนะครับ รางวัล Grand Prize แล้วก็รางวัลเหรียญทองและเหรียญทองแดงด้วยนะครับ แล้วก็ของปี ห้าสี่ ก็ได้รางวัลเหรียญเงินจากเวทีนานาชาติที่กรุงเจนีวาของปี ห้าห้า นะครับ จริงๆยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะฮะ ก็ได้มามากกว่า ยี่สิบ รายการนะครับ วันนี้ท่านอาจารย์ก็มาให้ความรู้ด้วยเช่นกัน นี้ไม่เป็นการเสียเวลาขอเริ่ม คือ agenda ของเราวันนี้เดี๋ยวท่านอาจารย์ผดุงศักดิ์จะบรรยายเห็นภาพกว้างๆนะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นท่านอาจารย์บรรยง ของท่านอาจารย์บรรยงจะพูดถึงเรื่องสิ่งประดิษฐ์เยอะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเป็นเหมือนสัมมนาคุยกันถามตอบอย่างนี้ละกัน ก็ขอเชิญท่านอาจารย์ผดุงศักดิ์ก่อนเลยครับ
ไม่แน่ใจว่ามี ตัว pointer ไหม คุณซดมี pointer ไหม พวก ชี้อะไรพวกนี้ การประกวดสิ่งประดิษฐ์เพราะว่าหัวข้อวันนี้เกี่ยวข้องกับ การทำนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์นะครับ จริงๆการ ทำสิ่งประดิษฐ์เนี่ยจริงมันก็ต่อเนื่องกับการทำวิจัยนะครับ ทำวิจัย ทำวิจัยเสร็จ ก็อาจจะเอาองค์ความรู้ที่ได้งานวิจัยนี่แหละมาต่อยอด นะเชื่อมโยงทำมาออกเป็นลักษณะ นวัตกรรม หรือว่าสิ่งประดิษฐ์ออกมา อันนี้เป็นกรณีแรกนะครับ กรณีที่สองเนี่ยก็คือ มันมีงานประดิษฐ์บางอันเนี่ย อาจจะไม่ต้องผ่านกระบวนการทำวิจัยอย่างเข้มข้นก็ได้ แต่มันได้จากการ concept ที่ เห็นอยู่ในสิ่งแวดล้อมทั่วไป แล้วก็เอามา create ปรับปรุงแก้ไขหรือว่า ทำเอามาเพื่อใช้ประโยชน์ ในในระยะไม่นานมากนะซึ่งกรณีนี้เดี๋ยวอาจารย์บรรยงเขาเขาจะ เขาจะมาบรรยายให้ฟังนะครับในกรณีของผมเนี่ยจะเป็นเคสลักษณะ งานเอางานวิจัยจาก Basic Research เนี่ย นะครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยแล้วก็ทำเป็น นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ นะกระบวนการ ของผมที่ทำค่อนข้างจะใช้ระยะเวลาพอสมควรโดยมันจะได้เป็นนวัตกรรมที่ออกจะเป็น process หรือว่ากระบวนการขนาดใหญ่ นะที่มุ่งเน้นใช้ใน ในอุตสาหกรรม นะครับ ผมยกตัวอย่างที่โชว์ นี่นี่คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ นวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ในใน lab ผมที่ research ก่อน นะเพื่อเข้าใจ ปรากฏการณ์พื้นฐาน นะครับ งานวิ ในบางลักษณะเนี่ย อะไรที่เรามองไม่ค่อยเห็นอ่ะอย่างเช่นคลื่นหรือความร้อนอะไรเงี้ยนะครับไอ้พวกนี้มันต้องใช้ Basic Research เข้ามาช่วยจัดการทั้งนั้นนะครับแล้วก็ จากนั้นก็ มีผลึกความรู้อะไรขึ้นมาก็ก็ทำมาลักษณะนี้ นะทีนี้งาน บางชิ้นเนี่ย มันก็สลับไปสลับมานะบางงานบางงานเนี่ยเป้าหมายความสำเร็จทั้งหลายนะครับ การที่จะขึ้นไปได้เนี่ยมันก็แล้วแต่ บุคคลนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในระบบการทำนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ก็คล้ายวิจัยทั่วไปนะครับ ก็ควรจะมี infrastructure อาจจะมาจาก การส่งเสริมของคณะภาควิชา หรือไม่ก็ต้องหาเลี้ยงด้วยตัวเองนะกรณีไม่ นะอย่างอย่างรูปนี้นะไปอยู่ข้างบนนี้ได้นะมันไปได้เร็วไอ้นี่จะยากหน่อยปีนแต่ข้างในจริงคือมีอะไรครับ อาจจะมีบันไดอยู่ข้างในเนี้ย ไปได้เร็ว นะครับ ก่อนก่อนจะเข้ารายละเอียดขอ โชว์บรรยากาศงานประกวด ที่เราเคยไปมา ครับ ให้ เห็นก่อนนะครับ สถานที่จะประกวดสิ่งประดิษฐ์ก่อนนะครับ แหล่งการประกวดเอาในประเทศก่อนนะครับ แหล่งการประกวดใหญ่ๆเนี่ยเอาที่ใหญ่ที่สุดนะคือการประกวดของอะไรครับ สภาวิจัยแห่งชาติ นะครับการประกวดสภาวิจัยแห่งชาติวิศวกรรมศาสตร์อุตสาหกรรมวิจัย นะครับ ด้าน วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะครับด้านเกษตรนะครับด้านรัฐศาสตร์ด้านนิติศาสตร์เนี่ยก็ก็แบ่งกลุ่มย่อยๆนะครับ อีกอันหนึ่งที่สภาวิจัยเนี่ย จริงๆเริ่มแรกมาก่อนชาวบ้านเลยก็คือการประกวดสิ่งประดิษฐ์ นะการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของสภาวิจัยแห่งชาติยังแบ่งออกเป็นสองอันย่อยๆอีกนะครับสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่ม กลุ่ม ผู้ใหญ่หน่อย นะการประกวดกลุ่มผู้ใหญ่หน่อยก็คือ เอ่อเน้น ทั้ง อาจารย์มหาลัยบุคคลภายนอกอะไรได้หมดนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งคือเน้น นักศึกษา นะครับเน้นนักศึกษาเนี่ยกรณีประกวดเน้นนักศึกษาเนี่ยจริงสภาวิจัยเนี่ยเขาจะไปประกวดทุกภูมิภาคก่อน นะครับเช่นภาคกลาง ภาคใต้อะไรเงี้ยนะครับพอชนะระดับภูมิภาคเสร็จนะครับ ก็มาประกวดอีกครั้งหนึ่งที่ กรุงเทพ ซึ่งจะประกวดกันในช่วง วันที่จัดงานสภาวิจัยแห่งชาติที่มอบรางวัลนะครับ ก็คืออยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้าอะไรพวกเนี้ย ผมนี่ก็จะเป็นกรรมการตัดสินทั่วภูมิภาคอะนะครับแล้วก็มาประกวด อันนี้ความหมายก็คือ อาจารย์ท่านใดที่ จะ ประกวดนวัตกรรมก็มี section หนึ่งก็คือของนวัตกรรม นวัตกรรมการประกวดของนักศึกษา อย่างเช่นกรณีอาจารย์บรรยงเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดได้ให้รายละเอียดอาจารย์บรรยงก็จะในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วก็เน้นให้ศึกษาไปประกวด นะครับแกก็ไปประกวดในในในทุกแหล่งอันนี้คือสภาวิจัยแห่งชาตินะครับการส่ง ผลงานยังไงบ้างเนี่ยก็ดูในรายละเอียดเว็บไซต์ของสภาวิจัยแห่งชาตินะครับเขาเขา กำหนดส่งเนี่ยโดยปกติ ถ้าเป็นรางวัลสิ่งประดิษฐ์นะครับจะต้องส่ง ก่อนเมษายน นะครับ เดดไลน์ประมาณเมษายน แต่ถ้าเป็นงานประกวดประเภทอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องส่งก่อน ก่อน ก่อนประมาณกุมภามีนา นะครับ รางวัลสภาวิจัยแห่งชาตินะครับ การ ประกวดเนี่ยจะต่างกับที่รางวัลนานาชาติที่ผมจะพูดต่อไปนะครับ ประกวดสภาวิจัยแห่งชาติเนี่ยรวมทั้งประกวดอย่างอื่นในประเทศไทยเนี่ยเริ่มต้นจะต้องส่ง ข้อเสนอโครงการเข้าไปก่อน เขาจะคัด ผลงานของอาจารย์หรือนักศึกษาที่จะประกวดนะจากข้อเสนอโครงการก่อน เพราะคนส่งเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แล้วข้อเสนอโครงการก็โดนกรอง นะโดนกรองออกไป ในในที่มันตกรอบแรกอ่ะมันโดนโดนกรองออกไปก่อน แล้วจะกรองที่เข้าข่ายไว้เนี่ย โดยตัวเลขประมาณการก็คือครึ่งต่อครึ่งอ่ะโดนโดนโดนกรองตกไป แล้วไอ้พวกที่เข้าข่ายจาก paper เนี่ย เขาก็จะเชิญนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นั้นอ่ะ มา เรียกมาเราตัวจริงตัวระบบมาเลยที่สภาวิจัยแห่งชาติ นะ ก็จะมีตึกอาคารหนึ่งที่ที่จะเรียก ทั้งตัวผู้ประกวดแล้วเอานวัตกรรมอะไรมาดู ก็จะมีกรรมการเนี่ยนะ ในในแต่ละ สิ่งประดิษฐ์เนี่ยจะมีกรรมการรวมประมาณสิบกว่าท่านนะครับ ก็มา การตัดสินเนี่ย ก็จะรู้ก่อนกุมภาพันธ์ละ ก็รู้ว่าใครจะได้รางวัลอะไรเนี่ยเขาก็จะบอกแล้ว นะนี่นี่คือ concept ของ ของการประกวดสภาวิจัยแห่งชาติซึ่งเป็นงานประกวดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ สภาวิจัยแห่งชาติเนี่ยการประกวดเนี่ย การตัดสินรางวัลเนี่ย แบ่งออกเป็น แล้วก็มีระบบดี ระบบดีรู้สึกจะแสนห้า นะครับ อันนี้คือรางวัลใหญ่ส่วนรางวัลสำหรับเด็ก ดีเด่นเท่าไหร่นะดีเด่น
ประมาณสักสองหมื่นหรือสามหมื่น
สามหมื่น รางวัลของเด็กก็จะลดลงมานะครับ นี่นี่คือ ผลการตัดสินอันนั้นของสภาวิจัยแห่งชาตินี่ก็ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะโหดพอสมควรนะ ในการแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่ดังนั้นการประกวดเนี่ยแนะนำนิดหนึ่งก็คือ กรณีสภาวิจัยแห่งชาติเนี่ยขอให้อาจารย์เนี่ยนักศึกษาเลือกช่องให้ดี นะเลือกช่องให้ดีเพราะว่ามันแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มย่อยๆ นะอย่าง กลุ่มวิศวกรรมอุตสาหกรรม วิศวกรรมศาสตร์อุตสาหกรรมวิจัยนี่แข่งกันโหดมากเลย เพราะว่าส่งกันเป็นเป็นร้อยๆหลายร้อย แต่สุดท้ายเนี่ยคนได้รางวัลมีกี่รางวัลครับ สามรางวัลเองสามสี่ชิ้นเอง ดังนั้นค่อนข้างจะ ดุค่อนข้างโหดพอสมควร บางคนเนี่ยก็เลยเขาหนีไปอยู่สาขาอื่นซะซึ่งมันใกล้เคียงกันอย่างเช่น มาอยู่สาขา วิทยาศาสตร์กายภาพอย่างเงี้ยทั้งที่เป็นอาจจะเป็นนวัตกรรมเชิงวิศวะ เนี่ยแหละ คู่แข่งก็จะน้อยลง นะบางคนก็หนีไปทางโน่นสังคมศาสตร์ก็มีนะครับก็ก็อันนี้ใครสนใจไงมาคุยหลังไมค์กับผมอีกทีนึง นะครับ นี่คือสภาวิจัยแห่งชาติยังมีงานประกวด สิ่งประดิษฐ์ที่ ที่ใหญ่ๆ อีกอันหนึ่งก็คืองานของกระทรวงวิทย์ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งเขาจะ ปกติเขาจะส่ง เวียนจดหมายมาถึงต้นสังกัดนะครับ หรือใครจะไปดูก่อนก็คือเข้าไปดูที่ เว็บไซต์ของกระทรวงวิทย์ อันนี้ก็กระทรวงวิทย์นี่จะต่างกับสภาวิจัยแห่งชาติตรงที่ การประกวดเนี่ยแต่ละปีก็ขึ้นอยู่กับธีม อย่างบางปีก็เกี่ยวกับเรื่องพลังงานก็ส่งมาเรื่องพลังงานอะไรทำนองนี้นะครับ ของกระทรวงวิทย์เนี่ยก็การคัดเลือกก็เข้มข้นเหมือนกันนะครับ เข้มข้นมากเหมือนกัน นะครับ อีกงานประกวดหนึ่งนะครับ ก็คืองานประกวดของ สมาคม ผมไม่แน่ใจชื่อชื่อสมาคมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประกวดทั้งประเภท สิ่งประดิษฐ์ และประเภทบุคคล นะและประเภทโครงการด้วย ครับ อันนี้ ก็ขั้นตอนก็ ของของอันนี้ไม่ได้แยกย่อยอะไรมากก็คือเน้นทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีก็ส่งเข้าไปได้ รู้สึกประเภทบุคคลเนี่ยจะได้ได้รางวัล นักเทคโนโลยีดีเด่น หรือว่านักเทคโนโลยีดีเด่นรุ่นใหม่เนี่ยนักเทคโนโลยีดีเด่นเนี่ยก็จะได้ล้านหนึ่ง นะครับ ประมาณนั้น ถ้าเป็นผลงานก็ต้องหลักหลักหลักครึ่งล้าน นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นงานประกวด ของภาคเอกชน อย่างเช่น True Innovation Award ใช่ไหม True Innovation Award ซึ่งเขาจะจัดทุกทุกกี่เดือนไหนนะ ไม่แน่ใจ กลางกลางปีนะกลางกลางปี True Innovation Award รางวัลชนะเลิศได้ ห้าแสนบาท นะครับ True Innovation Award จะแบ่งมาเป็นรางวัลย่อยๆ ชนะเลิศก็คือดีเด่นนะก็แบ่งเป็นดีมากดีอะไรพวกนี้นะ รวมๆคนได้รางวัลประมาณ ห้าหก รางวัล นะครับ มีรางวัลสุดท้ายก็เป็นพวกกลุ่มชมเชยอะไรพวกนี้ก็ได้เงินรางวัลลดหลั่นกันมานะ True Innovation Award เดี๋ยวถามอาจารย์บรรยง เพราะเขาได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นะครับ ของปี ห้าห้า ของปี ห้าห้า นะ ของ True เนี่ยมันจะ มันไม่ได้มองในแง่ของเทคนิคอย่างเดียว อย่างสภาวิจัยแห่งชาติเนี่ยก็จะมอง มองมองเน้นเรื่องเทคนิค แล้วก็ เป็นหลักนะการไปใช้ประโยชน์บ้างก็ยิ่งดี แต่ True Innovation Award จะมองเรื่อง ออกไปเชิงใช้ประโยชน์ด้วย แล้วไปทำธุรกิจได้อะไรพวกนั้น จะมีการ สัมภาษณ์ขึ้นฟลอร์ออกรายการทีวีอะไรประมาณนั้น คล้ายๆกึ่งๆ วาไรตี้หน่อย นะครับ ของ True Innovation Award นะครับ แล้วก็มีรายการใหญ่ๆ จะเป็นการประกวด